สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน วันนี้ก็มาทำแคบหมูค่ะ อี พี ที่เจ็ดสิบหกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาทำแคบหมูค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำก็นำหมูสามชั้น มาล้างเกลือ น้ำเกลือให้สะอาดค่ะ ทาเกลือแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาด ประมาณสามรอบนะคะพี่น้อง แล้วก็มาล้างด้วยน้ำส้มสายชูหนึ่งน้ำ แล้วก็มาแร่ในส่วนที่เป็นมาแร่ในส่วนที่เป็นเนื้อ ติดมันเราก็จะเอาไปทำหมูแดดเดียว ส่วนที่เป็นหนังกับมันหมูตรงนี้ค่ะ เราก็เอามาทำแคบหมูค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ วอร์มกระทะให้ร้อน หมูวันนี้สองกิโล ตัวนี้ค่ะ หมูที่เรามาทำตรงตรงมันหมูที่จะมาทำแคบหมูค่ะพี่น้องสองกิโล ผมพันก็ใส่น้ำสี่แก้ว ใส่น้ำสี่แก้ว ใส่ น้ำส้มสายชูสองทัพพีค่ะ ใส่เกลือ ใส่เกลือก็ประมาณครึ่งช้อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็มาต้มก่อน อันนี้อยู่ในขั้นต้ม นี่ค่ะ แล้วก็คนไปคนไปเพื่อไม่ให้ติดกระทะ คนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ ถ้าเราคนตลอดเนี่ยก็จะ ไม่มีปัญหานะ หมูเราจะไม่ติดกระทะเลย แล้วก็คนไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุมพันไปหาตะหลิวก่อน เอาตะหลิวจะดีกว่า ตักขึ้นแบบนี้ค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ คนตลอดเลยค่ะพี่น้อง ถ้าคนตลอดเนี่ยยิบติดกระทะเด้ นี่แล้วก็จะดี หมูเราก็จะสุกสม่ำเสมอกันค่ะ นี่ค่ะ กลับไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ปั๊บ คุณพันก็จะทำแบบนี้แหละ นี่ค่ะ เป็นการออกกำลังกายแขนด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ออกกำลังกายแขน แขนก็จะเรียวสวยงาม กล้ามเนื้อ แขนก็จะ เต่งตึงค่ะพี่น้อง กระชับ เป็นการออกกำลังกาย ออกกำลังกายแขน ครูอลิสก็ นวดหมูแดดเดียวก็จะเป็นการ ออกกำลังกายกล้ามเนื้อมือค่ะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครัวพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้องเลยค่ะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง กำลังเดือดเลยค่ะ วันนี้เมนูคุมพันก็คือจะทำไอ้ ปลาดุกผัดฉ่าด้วยค่ะมัน แซ่บๆจังหวะนี้ ปลาดุกผัดฉ่า ไม่ทำเยอะว่าจะทำประมาณจาน แซ่บๆเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เราต้องใช้ความอดทนนะคะ งานทุกอย่างคือ การที่เราจะทำงานประสบความสำเร็จนะเราก็ต้องอดทน มีความเพียรพยายามเป็นที่ตั้ง นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังคนอยู่นะคะ น้ำใกล้จะแห้งแล้วค่ะ น้ำใกล้จะแห้งแล้ว คนไปเรื่อยๆ ไฟอาจจะ ไม่ค่อย แรง เพราะว่าเป็น คุณฤทธิ์บอกว่าเป็นเตาแก๊สสุภาพค่ะ ไม่ค่อยฟู่ เขาจะค่อยๆ เออวันนี้เธอ น้ำน้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้วเนี่ยค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว พอน้ำแห้งน้ำมันก็จะเริ่มออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวน้ำมันก็เริ่มออกแล้วกัน ปึ๊บนะ น้ำมันเริ่มออกมาแล้ว วันนี้คมพันคนตลอดเลยไม่หยุดคนเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆ นี่ค่ะน้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะนี่ค่ะ น้ำมันเริ่มออกแล้ว การทำแคบหมูเนี่ยต้องใช้ความอดทน สูงเลยค่ะพี่น้อง กว่าเราจะทำเสร็จ ต้องใช้ความอดทนความเพียรพยายาม งานทุกอย่างเลยค่ะต้องใช้ความอดทน เราจึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ให้ดีที่สุด ว่าตอนนี้เราทำหน้าที่อะไร ตอนนี้คมพันธ์กำลังทำหน้าที่ในการทำ คลิป แคบหมูให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะ คมพันธ์ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะไถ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 ไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะนี่ค่ะ ไถปื๊บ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 ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ อ่า เริ่มหอมแล้วค่ะ เริ่มหอมแล้ว เราก็จะดันไปข้างหน้าเลย ดันไปดันไปดันไป นี่ค่ะ น้ำมันก็เริ่มออกเยอะแล้วค่ะ ปั๊บ ออกกำลังกายค่ะ ช่วงนี้เราก็ต้องคนนะคะ ถ้าไม่คนเนี่ยรับรองเลยระเบิดใส่เราแน่นอนเลย ต้องคนตลอดให้มีอากาศ มีช่องว่างนะคะ อากาศถ่ายเทเข้าไป ถ้าเราไม่คนปั๊บระเบิดตุ้ม น้ำมันก็กระเด็นกระดอน เรารู้เคล็ดลับค่ะ ก็จะคนไปเรื่อยๆ ใช้เวลาทำนานหน่อย แต่ทำเสร็จแล้วก็อร่อยค่ะพี่น้อง อร่อยมาก คนไปเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้อง ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย โอ้น้ำมันออกเยอะแล้วค่ะ น้ำมันเริ่มออกเยอะแล้ว น้ำมันออกเยอะแล้วค่ะ น้ำมันใสติ้งเลยค่ะพี่น้องกว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งกุมพันธ์ตักให้เบิ่งกว่าโอ้ น้ำมันใสติ้งเลยค่ะนี่ค่ะ น้ำมันใสมากน้ำมันหมูเนี่ยทำกับข้าวอร่อยมากเลยค่ะ เราทำแคบหมูเราก็ได้ ผลิตภัณฑ์สามอย่างเลยได้ทั้งแคบหมูได้ทั้ง อะไรหมูแดดเดียว ถ้าเราทำจากสามชั้นนะคะ เราก็ได้น้ำมันไว้ใช้ด้วยค่ะน้ำมันหมู ตั้งแต่ครูพันธุ์ทำแคบหมูเนี่ยครูพันธุ์ก็ประหยัดรายจ่ายในเรื่องของการซื้อน้ำมัน มาทำกับข้าวค่ะเพราะว่า เราก็จะตากน้ำมันที่ใสๆเนี่ยค่ะเก็บไว้ใช้ หอมหอมเลยค่ะพี่น้อง ไม่ว่าเราจะไปผัดไปทอดไปทำอะไรเนี่ยแซ่บเลยค่ะ น้ำมันจากน้ำมันหมูเนี่ยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะเป็น เป็นไขมันดีด้วยค่ะ กินแล้วไม่อ้วนนะคะ ไม่อ้วน ก็ถ่ายยาวๆอัดยาวๆให้ เอฟ ซี ดูเลยค่ะวันนี้ค่ะ เห็นตั้งแต่เริ่มทำเลยค่ะ ตอนนี้หมูก็เริ่มเหลืองนิดนึงแล้วค่ะ เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบหกค่ะพี่น้อง เจ็ดสิบหกแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มหมูเริ่มสีเหลืองแล้วค่ะ โอ้ น้ำมันใสจริงเลยค่ะ เบิ่งน้ำมันเพื่อพี่น้องคนละโอ้ แต่สะออนน้ำมันค่ะพี่น้อง ออกมาหลายหลายน้ำมัน การทำงานทุกอย่างนะคะ เราต้องใช้ความเพียรพยายาม มีปัญหาเราก็แก้ไขปัญหาอุปสรรคไปให้ได้ ไม่ต้องย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค และสิ่งสำคัญคือ ต้องกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่ที่เลี้ยงเรามา สำหรับช่องครูพันธ์ก็นำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่น แต่ตอนนี้คุณพ่อไม่สานตะกร้าแล้วค่ะ เพราะคุณพ่อไม่ค่อยสบาย ให้คุณพ่อพักผ่อน เอฟ ซี สามารถที่จะเข้าไปดูติดตามผลงานของคุณพ่อง่ามชมชื่นได้ ย้อนหลังเด้อค่ะเด้อได้เลยค่ะ การจักสานตะกร้าทุกขั้นตอนจะลงไว้หมดแล้วค่ะ สองร้อยห้าสิบเก้า คลิป แล้วก็จะมีเกี่ยวกับวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ ทำไร่ทำนาทำสวนพอมีพออยู่พอกิน เพราะว่าครอบครัวคุมพันทำไร่ทำนาค่ะ พ่อแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนา ตอนนี้ก็เริ่มแตกแล้วค่ะ เริ่มแหลกใกล้จะได้ที่แล้ว ให้เขาแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็พอแล้วนะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟแล้วเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะ คำพันก็จะ เทเลย เทใส่นี่เลย ปั๊บ แล้วก็แช่ต่อเลยค่ะ ปั๊บ นี่ค่ะ แช่ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็พอค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดรอบสองเลยค่ะ อ่า มาดูทอดรอบสองค่ะ ทอดรอบสองเราก็ใช้น้ำมันที่เราเอ่อ เจียวได้จากไอ้ครั้งแรกนั่นแหละค่ะพี่น้อง นำมาแช่ไว้ประมาณ สิบถึง สิบห้า นาที ถ้ามีเวลาเยอะ ยี่สิบ นาทีก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่สะดวก นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มฟู เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบหกนะคะวันนี้ อี พี ที่เจ็ดสิบหก ต้องให้น้ำมันร้อนๆ เขาจะฟูดี นี่ค่ะ จะพูดถึงในเรื่องของแคบหมูที่ชัยภูมิอะค่ะพี่น้อง อ่า หมูที่ชัยภูมิอะเอามาทำแคบหมูสวยสวยค่ะพี่น้อง อันนี้หมูที่ ที่สระแก้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สีจะต่างกัน แล้วก็คน ให้เขาสุกสม่ำเสมอกันค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำแคบหมูค่ะพี่น้อง การทอดรอบที่สองค่ะ นี่ค่ะทอดให้กรอบ กินก็จะได้ก๊อบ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 เลยค่ะพี่น้อง เอากรอบกรอบเลยค่ะ ทอดให้สุก ก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะพี่น้อง สามถึงห้า นาทีขึ้นอยู่กับปริมาณแคบหมูของเราว่ามากหรือน้อย โอ้ ฟรูฟรูฟูอยู่ค่ะ ตามไอ้คุณภาพ หนังหมูด้วยค่ะพี่น้อง เอากรอบกรอบ เนี่ย ถ้าเขาเป็นลักษณะที่เงียบๆแบบนี้ค่ะ คือไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นฟองอ่ะก็แสดงว่าเขาสุกแล้ว พอแล้วค่ะ มา ทีนี้ก็จะเทเลยค่ะ คมพันเทเลยนะคะแล้วก็จะไปจัดจานให้ เอฟ ซี เราดูค่ะ เทเลยค่ะ ปิดไฟเทเลยค่ะปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทอดแคบหมู อี พี ที่เจ็ดสิบหกของครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ สวยงามเลยค่ะกรอบไหมคะคุณฤทธิ์คะ คุณฤทธิ์คะกรอบไหมคะเนี่ย
กรอบครับ
มาฟังเสียงคุณฤทธิ์เคี้ยวนะคะ เดี๋ยวคุณฤทธิ์เคี้ยวให้ฟัง ว่าจะกรอบขนาดไหน เดี๋ยวคุณฤทธิ์ก็จะเดินมาเคี้ยวให้ฟังค่ะพี่น้อง ฟังฟังฟัง โอ้โหกรอบไหมคะคุณฤทธิ์คะ ฟังเสียงกับลูกค่ะพี่น้องกรอบกรอบค่ะ สุดยอดเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ